วาลกัน ยั่วยวนขี้โมโห จริงใจดุดันเครียดแค้น
ป้าป่าซีซ่า คุณน่าจะภาวนาให้พวกเชี่ยนั่นไปถึงก่อนที่ฉันจะทำเองนะ
Candy Striper สาวทั่วไปที่อยู่ข้างบ้านคุณ เบื้องหลังลุคสุดน่ารักยังมีคำโกหกซ่อนอยู่
อ้าแจสเปอร์พ่อหมีวีลแชร์ตัวน้อยของฉัน สักวันเราจะมีอิสระจากนรกแห่งนี้
ต้องใช้ชีวิตอย่างต่ำตมคืนแล้วคืนเล่า เพื่อความสุขถูกๆแลกเงินอันน้อยนิด
ฉันสาบานซีซ่า ว่าฉันจะเอาปืนนี่ไปจ่อที่คอหอยของมึง จนมึงต้องใช้อีตูดมึงของมึงมาจับปืนเพื่อจะยิงเองงั้นนะ เด็กเวรพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงให้เคาะประตูอะ
อะวาล่าฉันขอโทษ ฉันได้ยินเสียงรถของแจสเปอร์ดังมาจากข้างนอกและฉันอยากจะเจอเขา
ก็ดีแล้วล่ะที่เธอยังไม่เจอเขาในสภาพที่หัวของเขาหลุดออกจากบ่าโง่ๆนั่นนะ
หมายความว่าไงน่ะ
เขาไปแล้วยายหน้าหวาน
เขาไปแล้ว ได้ยังไง
เขาไม่มีทางเลือกให้มากนักหรอก
อ๋อ ไม่ ที่รักของฉันจะถูกผู้หญิงคนอื่นเข็นไปไม่ได้
ไม่แจสเปอร์น่ะขึ้นสู่บันไดมุ่งสู่ท้องฟ้าไปแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ เขายังยืนด้วยตัวเองไม่ได้เลย
เขาแบตเตอรี่หมดไปแล้ว
อ๋อ ไอ้พวกนักเลงนั่นแน่ เขาบอกฉันเสมอให้ฉันพกอะไรมา
เขาตายห่าแล้วเว้ย
ไม่ ไม่ ไม่
ฉันขอโทษ นี่เขาอยากให้นี่กับเธอไว้ ตาแห้งไปหมดแล้วเรามีไอ้ขี้ป๊อตที่ต้องฆ่านะ ให้ตายสิกุญแจฉันอยู่ไหน
อ๋อโคโค่กับซินดี้เอามอเตอร์ไซค์เธอไป พวกเขาไปที่บาร์ไบเกอร์เพื่อเล่นกลน่ะ
จริงดิมีอย่างอื่นที่ฉันควรต้องรู้อีกไหมฮะ
ก็แค่นั้นแหละ
เตรียมตัวตื่นเต้นเย้าจวนและหยอกล้อ ด้วยความสนุกล่อตาล่อใจ แต่จงระวังแมวเหล่านี้มีเขี้ยวเล็บนะ เปลืองผ้าความต้องการทางเพศสูง แน่แค่จ้าล่ะสำหรับผู้ใหญ่กำจอยกันให้แน่นนะจ๊ะ